ขึ้นรถเรื่อยๆนะครับ ปลาขึ้นรถมาเรื่อยๆนะครับ ก็ ท่อก็วิ่งน้ำไปเรื่อยๆเช่นกันนะครับนู่นปลาอยู่นู่นนะครับ ให้ FC ดูเนาะ ก็อยู่ในอวนอยู่นะครับ ท่อก็วิ่งน้ำไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อให้น้ำเหลือน้อยๆนะครับ ออกไปนะครับ ให้ FC ดูนี่ออกไปนะครับ ก็กราบสวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ มาดูวันนี้มาดูปลาของ เพื่อนๆกันนะครับ คือที่วิ่งปลาด้วยกันเนาะคือ มาที่สำโรงนะครับ ตรงนี้เป็นสำโรงนะครับอำเภอสำโรงนะครับ ก็บ่อประมาณสัก ไม่ทราบว่ากี่ไร่แล้วไม่แน่ใจนะครับ มาดูนะครับ ก็คนงานกำลังลากอวนอยู่เนาะเนี่ยด้านหลังผมนี่นะครับ มืดๆอยู่เนาะนะครับ รวบอวนมาตรงนี้นะครับ ไกลๆนู่น ออกอยู่นะครับ ไกลๆนู่นเนาะนะครับออกไม่ให้ปลานอกนะครับ ปิดเครื่องแล้วพ่นน้ำออกมาเนาะนะครับ ท่อก็วิ่งไปเรื่อยๆนะครับ ท่อวิ่งไปเรื่อยแล้วก็ คนงานกำลังรวบอวนมา นี่นะครับคนงานรวบอวนอยู่นู่นนะครับ เวลาทุ่มหนึ่งนะครับประมาณทุ่มหนึ่งได้นะครับ มาดู ใกล้ๆนะครับ คนนี้คือเจ้าของปลานะครับ เจ้าของปลาเฮียสายัน มาดูนะครับว่าจะ คนงานตัดปลามาจะได้หนึ่งคันรถไหม ปลาประมาณ7 เดือนประมาณนี้นะครับ นี่ ปลาประมาณ7 เดือนนะครับ นี่ท่อสูบน้ำนะครับ หน้า12นะครับ เครื่อง300แรงนะครับ
เอาเดี๋ยวน้ำก็เต็มก่อนล็อก
ไม่ไหวแล้วนะ
ไม่อยาก
กำลังเคลียร์พื้นที่อยู่นะครับแป๊บหนึ่งนะครับจะเห็นตัวปลาแล้วนะครับ เนี่ยเอาถังมาวางแล้วน้ำ เตรียมจะเอาขึ้นรถเนาะนะครับ แป๊บหนึ่งก็จะเห็นตัวปลานะครับ สักครู่ อ่ะตักแล้วนะครับสวิงแรกนะครับ พร้อมบนรถพร้อมน้ำพร้อมนะครับ ใช่
แต่ถ้าเกิดฉีดลงบนอะเกะกะไปหมด มาเพราะยางมันเดลง
ใช่ใช่ใช่สังเกตดูที่ทำกันนะเนาะมันหลุดบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ย
เออ อันนี้คือน้ำวนเลยอ่ะ
เออ อันนี้พูดถึงเรื่องถังนะครับให้ FC ดูนะครับ เจ้าของปลาเขาจะทำถังมาแล้วทำเป็นที่เสียบน้ำแบบนี้นะครับให้น้ำมันดันเลนออกไปนะครับ เริ่มเอาปลาขึ้นรถแล้วนะครับ เรื่อยๆ7 เดือนนะครับ ให้ดูใกล้ๆ ลงรถ ขึ้นรถเรื่อยๆนะครับ ปลาขึ้นรถมาเรื่อยๆนะครับ ก็ ท่อก็วิ่งน้ำไปเรื่อยๆเช่นกันนะครับนู่นปลาอยู่นู่นนะครับ ให้ FC ดูเนาะ ก็อยู่ในอวนอยู่นะครับ ท่อก็วิ่งน้ำไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อให้น้ำเหลือน้อยๆนะครับ
เดี๋ยวลองยังไม่พอยังไม่ต้องตอนนี้อย่าเพิ่ง ทำไปใช้ทางบ้านเยอะว่าปลูกหมด
มาดูบนรถบ้างเนาะนี่นะครับ
น้อย6 เดือนรุ่นใช่ไหมอ่ะ
ออกไปนะครับ ให้ FC ดูนี่ออกไปนะครับ คนงานก็ตักมาเรื่อยๆนะครับ ครับผม
ไอ้ฉันเหรอ ที่ปลาเต็มก่อนกิน ตัวอะไรของตัวอะไร
ปลาประมาณ7 เดือนนะครับ ประมาณ7 เดือน กำลังขึ้นรถอยู่เรื่อยๆนะครับ เปนู่นด้วยนะครับ ตอนนี้ประมาณทุ่มเศษๆเกือบ2 ทุ่มนะครับ ก็ เกือบจะเต็มรถแล้วนะครับ คนงาน ขยับอวนแป๊บนึงครับ ให้ดูที่รถนี่ ออกไปนะครับตลาดบางบอนนะครับกรุงเทพ มา ต่อนะครับ
ทำอ่ะไม่ได้จับเออ
ไม่ใช่ครับไม่เอ้ย
หนึ่งคันรถนะครับเกือบจะเต็มแล้วนะครับ
เขา เขายังไม่เคยถามนั่นเลยเนี่ย เขายังไม่เคยมาถาม
ดูนะครับว่าในเปนี่จะได้รถไหมนะครับ ปลานี่ไปที่ตลาดบางบอนนะครับ
ล้อมันล้อมันพยายาม ที่ว่าตรงนี้มันมีทะเลตรงนี้ว่าแบบ
นี่บนรถนะครับ
ก็ติดไปเรื่อยเงี้ย
เกือบเต็มนะครับ
ไปดับเราจะได้แห้งไว้ได้ไม่ดึก
ใช่ใช่มีล้ออยู่เนาะ
คนงานก็ดึก
ล้ออยู่มันมี
ดูล้อ
เออ เด็กขาว่าเดินเข้าไปกันก็ยังไม่รู้จะถึงกี่ท่อแล้วเลย
ล้อได้ใหญ่กว่าเนื้อวัวอีก
เกือบเต็มนะครับ เกือบเต็มแต่ไม่เต็มนะครับ ให้ดูปลานี่
โอ้ย สองตัวนะ
ปลา7 เดือนนะครับ ในอวนไม่เต็มรถนะครับ พอไหม แต่หมูพอแล้วเหรอ โอเคนะครับก็พอแล้วนะครับ หลังใส่น้ำแข็งนะครับ เติมน้ำแข็ง ขาหล่นมาตัวนึง หนึ่งคันรถผ่านไปนะครับ ออกไปนะครับ นี่สู่ตลาดบางบอนกรุงเทพนะครับ ถังคันนี้สามถังนะครับออกซิเจนนี่3 ถังนะครับ เรียบร้อยหนึ่งคัน
น้ำไม่ทัน
หนึ่งคันรถไปแล้วนะครับต่อไปคนงานก็จะ ไปตัดอวนมาอีกนะครับปลาอยู่นู่นนะครับ ปลาอยู่นู่นนะครับที่ออกไว้ครับพ่นน้ำไว้นู่นนะครับ คนงานก็เราไปจะไปตัดอีกหนึ่งคันรถนะครับ ไปตัดได้แก่ตรงนั้นนะครับมาหนึ่งคันรถนะครับ คนรถก็ ทำน้ำไว้เรียบร้อยนะครับ
มันก็ไม่ดำเท่าไหร่อ่ะ
งานก็ ลากปลามานะครับ กำลังขยับอวนมาเรื่อยๆนะครับ ตลบอวนมาปลาก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยตรงน้ำวนๆนี่นะครับ รถน้ำแข็งพร้อม รถบรรทุกพร้อมนะครับ คนงานก็เอาเครื่องออกมาด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้ปลาเขาน็อกนะครับปลานี้ไปกรุงเทพนะครับทุกท่านนะครับออก ใส่ออกซิเจนไปกรุงเทพนะครับ อันนี้เป็นท่อสูบน้ำนะครับ นี่ท่อสูบน้ำซิ่งนะครับทำมาตัวหลายแสนนะครับอันนี้นะครับ มาละปลามาถึงนี่แล้วนะครับ อีกหนึ่งคันรถประมาณนี้นะครับนี่